ทุกเช้าเราพบกันครับ ให้พระคำนำชีวิตของเรา พระวจนะพระเจ้าเป็นเหมือนดังโคมส่องเท้าของเรา ท่านที่รักครับเราอยู่ในโลกอันมืดมิดนี้ จำเป็นครับ เราต้องรู้จักพระวจนะพระเจ้า เราต้องกินพระวจนะพระเจ้า เราต้องให้พระวจนะพระเจ้าเป็น สิ่งที่นำทางชีวิตของเราครับ วันนี้พระวจนะพระเจ้าที่เราอ่านกันนั้นในพระธรรมเยเรมีย์นะครับ บทที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า ครับ ใกล้จะจบเต็มทีแล้วครับ วันพรุ่งนี้ก็จบแล้วครับ วันนี้ครับเป็นเรื่องของการพิพากษา เมื่อวานนี้เราเริ่มต้นที่ประเทศอียิปต์ใช่ไหมครับ วันนี้ตั้งแต่ ฟิลิสเตียนะครับ โมอับ อัมโมน ครับ เอโดม ซีเรีย เคดา ฮาโซ เอราม นั้น ประเทศเหล่านี้ พระเจ้ากำลังทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้รู้ให้เพื่อให้พวกเขารู้ว่า ใครคือพระเจ้าสูงสุด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้วยกันนะครับ ในบทที่ สี่สิบเจ็ด ครับ การพิพากษาฟิลิสเตีย ถ้าเราพูดถึงฟิลิสเตียเรานึกถึงใคร นึกถึง ติ๊กต็อก โกลิอัทใช่ไหมครับ โกลิอัทที่มาต่อสู้กับดาวิด ใช่ครับ ฟิลิสเตียเนี่ยเป็นประเทศที่มีความไม้เบื่อไม้เมากับ อิสราเอลอย่างมากเลย ทำสงครามกันมาตลอด และมีผู้เผยชนะหลายคนที่กล่าวโทษต่อฟิลิสเตียไม่ว่าจะเป็น อิสยาห์ อาโมสนะครับ เอเสเคียว เสฟัญญา ผู้เผยชนะเหล่านี้ได้กล่าวโทษฟิลิสเตีย เพราะฟิลิสเตียนั้นพยายามที่จะข่มเหง ทำ ทำสงครามกับคนอิสราเอลครับ คนฟิลิสเตียนี่นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในเกาะเกาะครีตนะครับ แล้วกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยก็ เขาเรียกว่ามีธุรกิจทางทะเลฮะ พัฒนาการเดินเรือการรับส่งสินค้าทางทะเล แต่ ชะตากรรมของพวกเขาคือความพินาศ ทั้งไทระและไซดอน ทำไมกำลังผูกพันธมิตรกับยูดาห์และไปต่อสู้กับบาบิโลน ครั้งหนึ่งเยเรมีเตือนพวกเขาว่าขณะที่เขาส่งทูตไปคุยกับเสเดคียา บอกว่านะครับจะรวมหัวกันหาทางที่จะต่อสู้แล้วเอาเอกราชให้กับทางยูดาห์ เยเรมีบอกว่าอย่าอย่าต่อสู้กับบาบิโลน จงยอมจำนนกับบาบิโลน ยอมจำนนกับบาบิโลนเหมือนยอมจำนนกับพระเจ้า เขาคิดจะต่อสู้กับบาบิโลนเท่ากับต่อสู้กับพระเจ้า แน่นอนครับ เมื่อต่อสู้กับพระเจ้าก็ต้องถูกการพิพากษาแบบนี้แหละฮะ ทางเยเรมีเองนะครับ ใช้ภาพที่เอ่อมาจากทางเหนือฮะ ไทรไซดอนอยู่ทางเหนือใช่ไหมครับ แล้วทางบาบิโลนเองก็โจมตีมาจากทางเหนือ แล้วก็เหมือนน้ำที่กำลังท่วมแผ่นดินเอ่อมา การบุกรุกก็น่ากลัวมากครับ น่ากลัวขนาดไหน พ่อแม่ต้องหนีเอาตัวรอด แล้วก็ รีบขนาดไหนต้องทิ้งลูกไว้ด้านหลังฮะ ผู้คนจะโกนศีรษะไว้ทุกข์ราวกับตัวเองนั้นไว้อาลัยในงานศพ และพวกเขาจะถามพระเจ้าว่า เมื่อไรพระองค์จะทรงหยุดดาบอันน่าสะพรึงกลัวแห่งการพิพากษาของพระองค์นี้เสียที แต่ข้อสุดท้ายพระองค์ก็ตอบว่าดาบเล่มนี้ก็ยังคง นะครับกินแผ่นดินฟาดฟันแผ่นดิน ของการพิพากษาของพระเจ้านี้นะครับไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นครับ บทที่ สี่สิบแปด เป็นการพิพากษาโมอับ โมอับเป็นลูกหลานของโลท ลูกสาวของโลทไปลักหลับบิดา แล้วก็เกิดเป็นโมอับกับอัมโมน โมอับอัมโมนนี้เป็นศัตรูของคนยิวมาอย่างยาวนานแต่ในช่วงวิกฤตบาบิโลนนั้นทั้งโมอับและอัมโมนเข้าไปเป็นพันธมิตรกับยูดาห์ที่จะพยายามหาทางจะต่อสู้กับบาบิโลนนะครับต่อสู้กับกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ในปีห้าแปดสองก่อนคริสต์ศักราช กองทัพเนบูคัดเนสซาร์ได้กรีธาทัพยกพลเข้าไปบุกรุกรานอัมโมนฮะ โมอับขออภัย ได้ทำลายบ้านเรือนประชาชน ทำให้บ้านเรือนประชาชนนั้นทำไมฮะทิ้งร้างแล้วปรากฏว่าการพิพากษาครั้งนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะว่า ก่อนที่ ทั้งโมอับและอัมโมนจะเป็นพันธมิตรกับยูดาห์เนี่ย เขาเคยไปร่วมกับบาบิโลนก่อนหน้านี้นะครับมาโจมตียูดาห์ครับ นี่คือสาเหตุหนึ่งสาเหตุอีกอันหนึ่งก็คือ ทั้ง โมอับเนี่ย มีความหยิ่งจองหองทรนงตนครับเนื่องจากคิดว่าภูมิประเทศของตัวเองเนี่ยอยู่บนภูเขาสูง จึงคิดว่าตัวเองทำไมไม่มีใครที่จะสามารถมารุกรานหรือเอาชนะประเทศของตัวเองได้ คนโมอับมั่นใจว่าพระ ของเขาเนี่ยนะครับจะสามารถปกป้องเขาได้ พระเคโมส พระเคโมสเหล่านี้นะครับพี่น้องจำให้ดีนะครับ สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยคนโมอับเนื่องจากว่าพระเคโมสเนี่ยใช้เด็กนะครับในการบูชายัญพระนี้ฮะ แล้วพระนี้เองนะครับเป็นเหตุทำให้กษัตริย์มนัสเสมาเลียนแบบฮะมานมัสการพระนี้ด้วยฮะ แล้วก็นำประชาชนคนยูดาห์ไปใช้เด็กบูชายัญ นี่เป็นสาเหตุสำคัญอย่างยิ่งกับการพิพากษาโมอับ นั้น เยเรมีย์เลยฉายภาพการพิพากษาโมอับครับอันแรกเลยครับว่าภาพโมอับนั้นเป็นเหมือนไวน์ที่อยู่ในขวดโหลที่ตกตะกอนครับ เป็นเหมือนกับ ไวน์ที่กำลังฮะเป็นไวน์ดีฮะตกตะกอนพร้อมที่กินเลยครับ แต่ว่าพระเจ้าส่งให้บาบิโลนเข้ามา จับไวน์โหลนี้นะครับเทฮะ เทไม่พอทุบโหลทิ้งต่างหาก นะครับ ดังนั้น โมอับจะต้องมาร้องไห้คร่ำครวญเพราะแผ่นดินนี้ แม้พวกเขาจะนั่งแท่นอยู่บนบัลลังก์แห่งภูเขา จะต้องร้องไห้คร่ำครวญเพราะความแห้งแล้ง นะครับในข้อยี่สิบห้าบอกว่า แขนทั้งสองเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งของโมอับ แต่ว่าโมอับจะต้องถูกตัดทั้งแขนนะครับ แล้วก็ถูกจับมาหักแขนนะครับทำให้ไม่มีเรี่ยวแรงในการต่อสู้ พอในข้อที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับเหล้าองุ่นได้ถูกหยิบมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ คนโมอับทั้งชาติจะต้องเมาเหล้าจากถ้วยที่พระเจ้าทรงมอบให้ครับ เป็นถ้วยที่พระเจ้าทรงให้คนในประเทศนี้ ดื่มกินและอาเจียนนะและพวกเขาก็จมอยู่ในอาเจียนนั้นเป็นภาพที่ไม่มีความงามเหมือนประเทศมันเละตุ้มเป๊ะ นะ จากนั้นก็ เยเรมีฉายภาพฉายภาพอะไรครับนกพิราบที่อยู่ปากถ้ำฮะในข้อยี่สิบแปดฮะ นะครับจากนั้นข้อที่สี่สิบก็ฉายภาพของ นกอินทรีครับนกอินทรีที่โฉบมา โจมตีโมอับเมื่อโมอับเป็นนกพิราบ บาบิโลนเป็นอินทรี นกพิราบหรือจะสู้นกอินทรีครับ พอถึงข้อสามสิบเอ็ดครับน่าสนใจมากทีเดียวนะครับก็คือว่าเยเรมีนั้นร้องไห้คร่ำครวญเพราะสงสารโมอับการล่มสลายโมอับ เยเรมีร้องไห้คร่ำครวญเหมือนกับงานศพ นะ ความโศกเศร้าของเยเรมีนั้นเป็นหลักฐานสำคัญถึงความเมตตาความสงสารพระเจ้าที่ทำลายคนโมอับเพราะความบาปของพวกเขา ในพระธรรมเอเสเคียลสิบแปดข้อสามสิบสองบอกว่า พระเจ้าบอกว่าเราไม่มีความพอใจในการตายของผู้ใด จงหันกลับและมีชีวิตอยู่ พี่น้องครับพระเจ้าพระองค์จะทำให้สุดความสามารถเพื่อให้คนเหล่านั้นหันกลับใจก่อนการพิพากษาจะตกไปยังพวกเขา พอในข้อสี่สิบหกนะครับ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก เป็นภาพของคนโมอับที่ไม่สามารถหนีรอดไปได้ครับ เพราะเมื่อท่านหนีจากกองทัพบาบิโลนแล้วคนโมอับนั้นจะตกลงไปในหลุมฮะ พอจะปีนขึ้นมาจากหลุม นะก็จะติดกับดัก พอออกมาจากกับดักได้ก็จะถูกเปลวไฟแผดเผาฮะ ถ้าหนีจากแผดไฟแผดเผาได้ ก็จะถูกจับตัวครับแล้วก็โยนไปที่บาบิโลน ดังนั้น ภาพนี้ภาพของโมอับแทนที่ภาพของคนบาปที่ต้องเผชิญความจริงเมื่อรู้ว่าไม่มีที่ซ่อนในการพิพากษาจากพระเจ้า เป็นภาพที่ฉายไปยังคนบาปในปัจจุบัน ว่าไม่มีสิ่งใดไม่มี ไม่มีความเชื่อใดไม่มีความประพฤติทางศาสนาใดๆการบำเพ็ญบุญนะครับการ ถือศีลภาวนา การบำเพ็ญพจน์ต่างๆไม่สามารถที่จะช่วยให้พวกเขา รอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าได้ ความหวังเดียวเท่านั้น ความหวังเดียวเท่านั้นคือเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของคนในโลกนี้ ดังนั้น ถ้า คนโมอับคิดจะหนีถ้าคนบาปคิดจะหนีเป็นภาพเดียวกันนะครับเป็นภาพคนบาปต้องหนีไปที่ไหนครับหนีไปลี้ภัยอยู่ในพระเยซูคริสต์ นะครับ แต่ว่า สุดท้ายที่สุด พระเจ้าก็ยังทรงมีพระเมตตาต่อโมอับ ข้อสี่สิบเจ็ดข้อสุดท้าย บอกว่า แต่เราจะให้โมอับกลับคืนสู่สภาพเดิมในกาลต่อไป ดังนั้น แสดงว่า อนาคต อนาคตข้างหน้าอันยาวไกลกำลังพูดถึงอาณาจักรในสมัยที่พระเยซูคริสต์มาครอบครอง คนโมอับก็จะกลับคืนสู่สภาพดีเหมือนเดิมครับ บทที่สี่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อหกเป็นการพิพากษาคนอัมโมนครับคนอัมโมนก็เป็นเชื้อสายของโลกโลดเช่นเดียวกับคนโมอับ คนอัมโมนครับเยเรมีย์กล่าวข้อกล่าวหากับคนอัมโมนเพราะว่าหลังจากที่อัสซีเรียนะครับโจมตีอิสราเอลทางตอนเหนือและกวาดต้อนคนอิสราเอลตอนเหนือนั้นไปเป็นเชลยแล้ว คนอัมโมนเหล่านี้เข้ามายึดดินแดนของคนเผ่ากาดราวกับว่าคนยิวจะไม่กลับมาแล้วนะครับท่านที่รักครับ คนอัมโมนเองยังมีข้อหาฉกาจฉกรรจ์อีกก็คือว่าเขามีพระนะครับชื่อพระโมเลกเนี่ย พระโมเลกเขากล่าวอ้างว่าพระโมเลกเป็นพระที่มีความยิ่งใหญ่นะครับมีความแข็งแกร่งกว่าพระของพระเจ้าของอิสราเอลครับแหม่พี่น้องครับ ในข้อสองบอกว่า อิสราเอลจะขับไล่คนอัมโมนออกจากแผ่นดินฮะ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับในข้อสี่เราเห็นว่าคนอัมโมนโอ้อวดนะครับในความปลอดภัยของตนเองเพราะพวกเขานั้นมีหุบเขาปกป้องเขาทั้งสามด้านเขา ภาคภูมิใจว่าจะไม่มีใครสามารถบุกทะลวงนะครับยึดครองดินแดนของเขาได้ของเขานั้นมีความแข็งแกร่ง พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทรงให้เขานั้นนะครับหนีตายอย่างสยดสยองพระเจ้าจะทรงให้กองทัพบาบิโลนนั้นเข้ามากวาดต้อนพวกเขาออกจากแผ่นดินนี้ นะครับและไม่มีสิ่งใดที่เขาจะวางใจและสามารถปกป้องจากการบุกรุกรุกรานนะครับผู้รับใช้ของพระเจ้าคือเนบูคัดเนสซาร์ได้ครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ตอนสุดท้ายฮะ เราก็ยังเห็นพระเมตตาของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อคนอัมโมนฮะพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะทรงฟื้นฟูอัมโมนนะครับกลับคืนสู่สภาพดีประทานความมั่งคั่งแก่เขากลับคืนมาครับนี่คือพระเมตตาของพระเจ้าที่มีต่ออัมโมนฮะ ในบทที่สี่สิบเก้าข้อเจ็ดถึงข้อยี่สิบสองการพิพากษาเอโดมเอโดมสืบเชื้อสายมาจากเอซาวครับเอซาวคือพี่น้องกับ ยาโคบ ดังนั้น ในกรณีของเย เยเรมีนะครับกล่าวโทษเอโดมเนื่องจากว่าทางเอโดมไปร่วมมือกับทาง ทางยูดาห์นะครับที่จะไปต่อสู้กับบาบิโลนเมื่อพระเจ้าสั่งให้ยอมจำนนต่อบาบิโลนเขายังจะร่วมมือกับยูดาห์ต่อสู้กับบาบิโลนเพราะนั้นดังนั้น การพิพากษาของเอโดมนั้น ก็จะเป็นเหมือนการเก็บเกี่ยวที่พระเจ้าจะเก็บเกี่ยวพวกเขาจนไม่เหลืออะไรเลยครับพระเจ้าจะเก็บเกี่ยวอย่างละเอียดถี่ถ้วนนั้นเอโดมจะต้องดื่มจากถ้วยนะครับของพระเจ้าถ้วยการพิพากษาของพระเจ้าและความจองหองของพวกเขา เขากบฏต่อพระเจ้า จองหองยังไงครับคนพวกนี้ถ้าพี่น้องจำได้เขาอยู่ในพวกในเมืองเปตรานะครับเมืองเปตราพี่น้องจำได้ครับที่ประเทศจอร์แดนน่ะที่เป็นหน้าผาแล้วก็ขุดทำเป็นบ้านเข้าไปในหน้าผานะฮะ ที่สวยๆนะครับ ที่นั่นแหละครับเขาคิดว่าโอ้โหที่นั่นเขาซ่อนอยู่ในหินผาไม่มีใครที่สามารถเข้ามาทะลุทะลวงความแข็งแกร่งเขาได้ นะครับแต่ถ้าพี่น้องจำได้มันจะมีช่องแคบๆไปนะครับระหว่างช่องหินน่ะใครผ่านมาตรงนั้นผ่านไปผ่านมาคนเอโดมก็จะดักปล้น แต่ว่าครั้งนี้พระเจ้าบอกพระเจ้าจะทำลายเมืองที่เขาคิดว่าแข็งแกร่งให้ราบเป็นหน้ากองเหมือนกับโสโดมโกโมราเลย เนบูคัดเนสซาร์จะมาเหมือน สิงโตที่มาเหนือเอโดมนะครับ สิงโตนี้จะมาลายล้อมแม่น้ำจอร์แดนอย่างหนาแน่นและพระเจ้าจะทรงไม่ละเว้น เอโดมที่เปรียบเสมือนลูกแกะที่อยู่ในกำมือของสิงโต พระเจ้าพระองค์ทรงเสด็จ มาเหมือนนกอินทรีพระองค์ทรงให้บาบิโลนเสด็จมาขออภัยพระเจ้าให้บาบิโลนนั้นมาเหมือนนกอินทรีทำให้คนเอโดมหวาดกลัวเป็นทุกข์ เจ็บปวดเหมือนหญิงที่คลอดลูก เอโดมเองนะครับแม้ว่าจะมีสติปัญญาที่ยอดเยี่ยมแต่อย่างไรก็ตามสติปัญญานั้นไม่สามารถช่วยเขารอดจากกองทัพบาบิโลนไปได้ พระพิโรธ ของพระเจ้าก็ยังมีต่อบาบิโลนต่อเนื่องแต่ว่าพระองค์ก็ยังทรงมีพระเมตตาต่อหญิงม่ายเด็กกำพร้านะ นั้นความเย่อหยิ่งของเอโดมเป็นบาปฉกาจฉกรรจ์สำคัญที่ทำให้เอโดมนั้นต้องถูกพิพากษาในครั้งนี้ครับ ในบทที่ สี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบสาม ถึงข้อ ยี่สิบเจ็ด เป็นการพิพากษาซีเรียหรือดามัสกัส ดามัสกัสนี่นะครับ เป็นเมืองหลวงของซีเรีย ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ก็ประนาม ดามัสกัสนี้นะครับ อาโมส ก็กล่าวหาประนามซีเรียว่า คนพวกนี้นะครับปฏิบัติต่อ คนกิเลอาดเหมือนเมล็ดข้าวบนลานนวดข้าว พระเจ้าพระองค์ทรงตัดสิน คนซีเรียว่าคนเหล่านี้ไร้มนุษยธรรมมีความโหดร้าย เยเรมีบอกว่าเมื่อคนซีเรียนะครับได้ยินข่าวของกองทัพบาบิโลนพวกเขาจะสั่นกลัวอ่อนเปลี้ยไป ความเจ็บปวดของซีเรียจะเป็นเหมือนหญิงที่คลอดบุตร พวกเขาจะวิ่งหนีจะละทิ้งเมืองและหลบหนีออกไป แม้ชายฉกรรจ์นะครับของพวกเขาจะถูกฆ่าตายตามท้องถนน จะถูกโยนลงไปที่พื้น และถูกเผาลงไปที่นั่น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงพิพากษาซีเรียครับ ต่อมาครับบทที่ สี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบแปด ถึงข้อ สามสิบสาม การพิพากษาเคดาและฮาโซครับ สองชนชาตินี้เป็นสองชนชาติที่เร่ร่อนอยู่ในทะเลทราย กางเต็นท์อยู่ในทะเลทราย เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอูฐอยู่ในทะเลทราย ทำไมพระเจ้าพิพากษาเขา เพราะว่าพวกเขาเป็นไงฮะ ลอยไปลอยมาเหมือนเป็นคนอิสระครับ เขาจะเดือดร้อนอะไรกัน ไม่ยุ่งเกี่ยวฮะ ดังนั้นพระเจ้าจึงจัดการพวกเขา เพราะความหยิ่งจองหองฮะ เอาแต่ตัวเองฮะ ไม่สนใจว่าเขาประเทศเพื่อนบ้านจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ พระเจ้าจึงให้บาบิโลนเข้ามานะครับ จัดการพวกเขา กวาดต้อนพวกเขา ฆ่าพวกเขา เพราะความหยิ่งจองหองฮะ ดังนั้น เขาบอกว่าเขาอยู่สบายดี เขาไม่ต้องการพระเจ้า เขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใด ดังนั้นนะครับ พระเจ้าจึงให้บาบิโลนมาลองดูซิว่า เอาถ้าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จะอยู่ได้ไหมนะครับ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า เมื่อไม่มีใครช่วยได้ เขาก็ต้องช่วยตัวเอง และถามว่าตัวเองช่วยได้ไหม ก็เป็นยังไงล่ะครับ ก็เสร็จบาบิโลนสิครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงพิพากษาเคดาและฮาโซครับ สุดท้ายครับ ข้อ สามสิบสี่ ถึง สามสิบเก้า เป็นการพิพากษาเอรามครับ เอรามนี้เป็นประเทศที่อยู่ฝั่งตะวันออกของทางบาบิโลนอยู่แล้วนะฮะ ทางทหารของเอรามเนี่ยขึ้นชื่อมากเรื่องการยิงธนู พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะหักธนูของเอราม พวกเขานั้นจะไม่สามารถต้านทานพายุของบาบิโลนได้ พระเจ้าบอกว่าพายุลูกนี้จะพัดมาทั้งสี่ทิศเลย ทำให้ประชาชนคนเอรามนั้นกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางครับ และที่นี่ครับ ต่อมาจะเป็นศูนย์กลางของเปอร์เซีย ที่นี่จะมีกษัตริย์นะครับ คืออนาคตคือกษัตริย์ดาริอัส พระเจ้าพระองค์จะทรงทรงทำสิ่งสำคัญก็คือว่า บอกว่าผู้ที่ชนะนั้นจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ของกษัตริย์ที่ประตูเมือง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระเจ้าจะทำกับเอรามนะฮะ พระเจ้าจะทำให้พวกเขารู้ว่า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ อนาคตข้างหน้า พระเจ้าทรงจบการพิพากษาด้วยกัน จะให้เอรามเองก็กลับคืนสู่สภาพดีด้วยนะครับ มีหลายประเทศที่พระเจ้าสัญญาว่าคนเหล่านั้นจะได้กลับมา ไม่จะเป็นอียิปต์โมอับอัมโมนและเอราม ก็จะได้กลับมานะครับ สู่สภาพดี ท่านที่รักครับ ชนชาติต่างๆที่พูดถึงการพิพากษาเนี่ย เราเห็นเลยครับ เราเห็น law ก็คือกฎเกณฑ์ของพระเจ้า เมื่อมีการละเมิดกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ดูหมิ่นพระองค์ นะครับไม่ให้ความสำคัญกับพระองค์ พระเจ้าพระองค์จะทรงเทการพิพากษาพระองค์ลงชนชาติเหล่านั้น ดังนั้นจะบอกว่าไม่มีชนชาติใดที่จะสามารถหนีการพิพากษาของพระเจ้าไปได้ เปรียบเสมือนคนบาปในปัจจุบัน ไม่มีใครจะสามารถหลีกเลี่ยงการพิพากษาของพระเจ้าไปได้ครับ ดังนั้นเราพึงระลึกเสมอนะครับพี่น้องครับ ไม่ว่า ทั้งเราและพี่น้องของเราญาติสนิทมิตรสหายของเราที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าไม่ว่าเขาจะร่ำรวยแค่ไหนมีชื่อเสียงแค่ไหน มีคุณงามความดีในสังคมมากแค่ไหน เขาทั้งหลายเหล่านั้น ไม่มีใครรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าไปได้ มีทางเดียวที่จะหนีรอด คือเข้ามาพึ่งพาลี้ภัยในพระเยซูคริสต์ครับ นะเหมือนกับที่พระเจ้าจะรื้อฟื้นนะครับประเทศเหล่านี้เมื่อการพิพากษาผ่านไป ท่านที่รักครับเมื่อการพิพากษาผ่านไปพระเจ้าจะทรงเมตตา รื้อฟื้นคืนดีกลับคืนสู่สภาพดี แต่ขอบคุณพระเจ้าพวกเราในฐานะที่ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เราทั้งหลายรอดพ้นจากการพิพากษาโทษบาปที่เราทั้งหลายได้ทำและได้กบฏต่อพระเจ้า แต่คนเหล่านั้น ที่ไม่ได้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ก็ต้องรับการพิพากษาพระพิโรธของพระเจ้าไปอย่างเต็มๆครับนี่แหละครับคือบทสรุปของพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า ครับพี่น้องที่รักครับวันพรุ่งนี้เรามาพบกันครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ